ได้กล่องสุ่มแล้วกล่องสุ่มแล้วก็ ที่มาร์กหน้าแถมมา
น้องกิฟซื้ออะไรมาบ้างจะโชว์ไหม
อ่าซื้อตามโปรโมชั่นก็คือ cushion
ในในกระเป๋าในกระเป๋าอะลูกในกระเป๋า
ได้ของแถมได้ของแถมเป็น
มีอะไรบ้าง
Oh my god เป็นได้ของแถม อันนี้ของแถมนะ เป็น อ่าลิปคาเกจเป็นของแถมของฟรี เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปโชว์ที่ เอ็ม บี เค ดีกว่า
ตรงนี้ตรงนี้โชว์ตรงนี้ก็ได้เราจะไปแล้ว
หนูไปโชว์ที่ เอ็มบี เค หนูไปโชว์ที่ เอ็ม บี เค อ่า ไป Multy Beauty มาได้ของแถมแล้วก็กล่องสุ่ม กล่องสุ่มมันติ ไปสาขาใหม่มา แล้วก็ได้ของแถมเป็น อีกอันหนึ่งคือที่มาร์กหน้าแล้วก็ ลิปคาเกจสีพีชสองอัน ในนี้ สองอัน เป็นสีพีชเป็นของแถมฟรี กล่องสุ่มนี้ก็กล่องสุ่มอันนี้ก็ฟรี แล้วก็ที่มาร์กหน้าที่อยู่ในนี้ เป็นอันนี้ก็ฟรี
แล้วน้องกิฟซื้ออะไรมาบ้างคะ ที่จ่ายตังมา
เป็น เอ่อ cushion ลาการ์ดสี่ศูนย์สาม แล้ว ก็ แล้วก็ คอนซีลเลอร์ลากาส สี่สิบสาม
โอเคค่ะฉลองเปิดสาขาใหม่ค่ะ ซื้อถึง สี่เก้าเก้า แล้วก็จะมีกล่องสุ่มให้จับฉลากค่ะ พี่ๆที่ร้านน่ารักมากเลยค่ะ อืม โอเค บ๊ายบายนะคะ
ของสุ่ม Multy Beauty เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างแรก เซนกับเพิ่มวิ ซองเจียเขาใช้อันนี้ หนูอยากได้พอดีเลย ลิปอันนี้อันลิปบาล์มยูยูอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ Romand Juicy Lasting Tint ของแบรนด์โรแมน อยากได้ แล้วก็สุดท้าย ที่มาร์กหน้า
อันนี้เป็น Multy Beauty สาขาใหม่ค่ะ ซื้อครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้จับฉลากกล่องสุ่ม ทุกท่านจะได้จับหมดเลยนะคะ แล้วก็มีของแถมน่ารักมากเลย ยังไงไปอุดหนุนกันนะคะ พี่ๆที่นั่นน่ารักค่ะ โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะ น้องกิฟชวน น้องกิฟชวนแม่มา แล้วแม่ก็พาน้องกิฟมา เดินหาก็ยากนิดนึง พอดีเราเดินตาม Google Map มา อยู่ใกล้ๆสาขาเก่า SiamSquare ซอยห้าค่ะ แต่กล่องสุ่มเขาโอเคมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ